ฉันเป็นอิสระแล้ว
เธออยู่นี่นั่นเอง ไปกันเถอะแซมมี่ ฮู้เป็นการเปิดที่สนุกมากๆเลย
จริงที่สุดเลย เวลาที่ไม่รู้ว่าต้องทำไง ก็เลือกแบบดั้งเดิมไปเลยสิ
ทุกคนพวกคุณรู้หรือยังว่าวันนี้เราจะมาประดิษฐ์อะไรกัน
ถ้ายังงงอยู่เราจะให้คำตอบคุณในอีกไม่กี่วิข้างหน้าแล้ว รับชมกันต่อได้เลยนะ สูเธอจะทำตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นจากกระดาษลูกฟูกอย่างเดียวเหรอ
แซมมี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันจะต้องออกมาสุดยอดมากแน่ เชื่อฉันสิ
แต่ว่าฉันไม่มีตัวเลือกอื่นสินะ โอเค งั้นเราทำอะไรกันอยู่เหรอ
มาเริ่มกันเลยสิ เราจะเริ่มจากส่วนลำตัวหลักๆก่อนนะ แล้วก็ตัวละครของเราจะแต่งตัวเต็มยศเลย และชิ้นนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดของเขา
ตื่นเต้นจัง ฉันรู้จักเสื้อตัวนี้ เขาสวมกางเกงสีน้ำเงินด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่าทางเธอจะรู้คำตอบที่ถูกต้องแล้วสินะ
ใช่สิ ก็มีแต่บาร์ท ซิมป์สันคนเดียวเท่านั้นแหละ ฉันเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยนะ
โอ้ใช่แล้ว พวกเธอทั้งคู่ขี้แกล้งกันแบบกินกันไม่ลงเลย
เธอแน่ใจเหรอ เธอเองก็เป็นพวกขี้แกล้งนะ
ทุกคนเราทำชิ้นส่วนบนในความสูงราว 11 เซนติเมตรกันนะ เราใช้เทคนิคเดียวกันกับลำตัวส่วนล่างด้วยแบบนี้ แล้วแซมมี่ของเราไปซ่อนที่ไหนกัน มาสลับคนแล้วเปิดดูกันเถอะ แล้วก็ ฮะ ฉันนึกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ซะอีก
ทีนี้ใครเป็นคนขี้แกล้งกันนะ
โอเคนะ ประทับใจจริงๆเลยว่าไหมทุกคน กดไลค์ให้เราหน่อยนะ และทีนี้ก็มาทำกันต่อได้ ตอนนี้เราจะเชื่อมชิ้นส่วน2ชิ้นนี้เข้าด้วยกัน แบบนี้
เราต้องปิดรอยต่อน่าเกลียดน่าเกลียดตรงนี้ด้วยไอ้ครัมบา
โทษนะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรหรอ
ไม่จริงนะสูตรนี่มันวลีเด็ดที่โด่งดังที่สุดของบาสเลยนะ
ฉันรู้ แต่ผู้ชมบางคนก็ไม่รู้นี่นา เราต้องใช้ให้ถูกบริบทด้วยสิ
งั้นฉันก็ลองออกแล้ว เอานี่ขั้นตอนต่อไปคือทำขาจากกระดาษลัง
ทุกคนใช้ปลอกที่แต่ละชิ้นยาว 6 เซนติเมตรนะ และห่อด้วยแถบกระดาษลูกฟูกสีเหลือง
ฉันจะม้วนปลอกไปบนกระดาษลูกฟูกเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่าใครทำได้ดีที่สุด
แต่ของฉันเสร็จแล้วนะเดาว่าฉันน่าจะเป็นผู้ชนะ
ดูสิฉันทำเสร็จแล้ว
อ่าฮะดูเหมือนกันเป๊ะเลย
ก็ต้องงั้นสิ มาเริ่มทำกางเกงของเขากันเถอะ
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของบาร์ท ซิมป์สันเลยนะ
มันอร่อยจริงๆหรือเปล่า ฉันขอลองสักคำสิ งำงำงำอีแย่ยิ่งกว่าชีสซะอีก
<laughs> แซมมี่แล้วเธอทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
บาชอบพูดนี่นาว่าเขาจะกินกางเกงเข้าไป ฉันเลยนึกว่าเขาหมายความว่ากินได้ตามนั้นจริงๆ
เธอจริงจังกับมุกของเขาเกินไปนะ ทุกคนอย่าไปลองทำที่บ้านเชียวล่ะ ระหว่างที่แซมยุ่งกับการกินกางเกง ฉันก็ทำรองเท้าผ้าใบของบาร์เกือบเสร็จแล้วนะฮึบว้าว ใช้เทคนิคม้วนแบบก้นหอยเพื่อทำรูปทรงไข่ครึ่งซีก แล้วตัดตามแนวตรงกึ่งกลางนะ
ขนาดถูกต้องเลยซูซี่ ฉันเริ่มชอบบาร์ที่ทำจากลังนี่แล้วสิ
ฉันดีใจนะ แล้วฉันจะปิดรอยต่อไว้ด้วยชิ้นส่วนนี้ แล้วเราก็จะประกอบขาและลำตัวเขาด้วยกันแบบนี้
โอ้แม่เจ้าบาร์นายตัวโตขึ้นตั้งเยอะแน่
ก็ไม่น่าแปลกใจไหม ตอนนี้เขาอายุครบ 40 ปีแล้วนะ
อะไร ไม่จริงนะฉันต้องไปเช็คดู
การเป็นเด็ก10 ขวบมานานถึง30 ปีฟังดูดีนะว่าไหม
แล้วจริงๆฉันอายุเท่าไหร่กันล่ะ ฉันชักจะปวดหัวแล้วสิ นี่ซู ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เธอดูตกใจเกินเหตุนะแซมมี่ นี่แค่กรามล่างเองนะ แล้วทีนี้ฉันก็จะเพิ่มขนาดของริมฝีปากล่างเขาไปนะ
เราจะทำหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของซิมป์สันด้วยลังอย่างเดียวเองเหรอ ว้าว
ใช่แล้วท้าทายสุดๆเลยนะ แล้วเราก็ทำออกมาได้เยี่ยมด้วย เราจะใช้ลูกฟูกสีขาวและปากกา marker สีดำทำเป็นฟันนะ
เร็วเข้าซูซี่ปากบนของเขาหนักนิดๆนะ ขอบใจนะ
<laughs> ฉันรู้นะว่าเธอแค่แกล้งทำเธอยกบาร์ทเองได้ไม่ยากหรอก
ฉันยอมรับคำท้าแต่ฉันต้องไปออกกำลังกายสักนิดก่อน
มาเริ่มศัลยกรรมฟันกันเถอะ ฝังฟันไว้ระหว่างริมฝีปากบนและกรามล่างนะ
โอ้ซูซี่ด้านหลังมีรูใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เอาล่ะ เราต้องใช้กระดาษลูกฟูกอีกนะ เอาชิ้นที่กว้าง6 เซนติเมตรมา เราจะใช้ชิ้นนี้ปิดด้านหลังศีรษะนะ
มาจัดการริมฝีปากบนให้เรียบร้อยด้วยสิฉันเอากระดาษลังมาเพิ่มอีกเยอะเลย
เห็นด้วยเลยจ้า เราต้องใช้ลูกฟูกอีก3ชั้นเลยนะ บาสอยู่นิ่งๆหน่อย
ว้าวตื่นเต้นจัง หัวของเขาใหญ่เบ้อเริ่มเลยซูซี่เราทำยักษ์กันอยู่นี่
แซมมี่อย่าลืมสิว่าเดี๋ยวเราต้องตัดผมของเขาอีก
จริงด้วยทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาทุกคนพวกคุณว่ามันจะเข้ากับฉันไหม
<laughs> เธอจะเป็นเมือกตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่หน้าตาแบบนั้นเลย
ฉันชอบการได้เป็นคนแรกของทุกอย่าง
เยี่ยม งั้นเธอก็จะเป็นผู้ช่วยคนแรกของฉันที่ได้ทำงานกับชิ้นส่วนลูกฟูกพวกนี้
เธอนี่เหลือเชื่อสุดๆเลยซูซี่รู้ไหมเนี่ย
แต่เธอก็รักฉันมากนี่นะ เอาล่ะ มาม้วนชิ้นนี้ให้เป็นทรงกระบอกกัน ทีนี้เราก็เอามาต่อกับส่วนหัว2ชิ้นนี้ได้แล้ว และนี่ก็คือผลที่ได้นะ ต่อไปคือลูกตา เราจะใช้แถบกระดาษลูกฟูกสีขาว แต่ละชิ้นกว้าง1เซนติเมตรนะ
และเทคนิคการม้วนก้นหอยก็จะช่วยให้เราได้รูปทรงลูกตาที่สมบูรณ์แบบ
มาลองกัน ฟังดูน่าขนลุกหน่อยนะ โอ้ แล้วก็ดูน่ากลัวด้วยสิ
ดูเจ๋งตั้งหากแต่ฉันยังรู้สึกว่าขาดอะไรสักอย่างแฮะ
ฉันรู้ว่าเธอพูดถึงอะไรนะ ขนตาของเขาไงล่ะ ทีนี้ตาของเขาก็ดูสมบูรณ์แล้ว แซมมี่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นฟุตบอลนะ
งั้นถ้าเล่นกับจมูกคนอื่นแทนแล้วเป็นไง ฉันหมายถึงจมูกของบาสน่ะ
เอามาเลยนะ บาร์ท ซิมป์สันต้องคิดว่าแบบนี้คือการดูถูกกันแน่ๆ
แล้วเขาจะทำอะไรได้ทำให้ฉันกินเก่งๆของเขาหรือไง
โอ้เธอนึกภาพไม่ออกหรอกแซมมี่ เธอต้องทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จก่อน ทุกคนอยู่ชมกันต่อนะ เราจะให้คุณดูว่าบาร์ที่เสร็จแล้วออกมาเป็นยังไง
นายใส่อะไรของนายน่ะเสื้อยืดของนายต้องมีแขนให้เราเห็นสิ
เราทำถูกแล้วนะ ใช้ลูกฟูกที่ตัดเป็นแถบสีแดงกว้าง1เซนติเมตรตรงนี้ ทุกคนพวกคุณทำขั้นตอนนี้กันได้อย่างชำนาญแล้วนะ
ซูซี่แล้ว จะเป็นยังไงถ้าบาร์ทอยากใส่เสื้อแขนยาวล่ะ
<laughs> ฉันคิดว่ามันแปลกนะ ก็เสื้อยืดนี้ดังพอๆกับเขาเลย
ใช่เธอโพโถโทษทีนะเพื่อน ตัวเลือกเสื้อผ้าของนายมีแค่นี้แหละ
ทุกคนทำกันต่อนะ ม้วนแขนเสื้อไปตามแขนของบาร์ทให้เท่าๆกันเลย เอานี่แซมมี่ช่วยเก็บไว้ให้ดีๆนะ
ฮะ มันไม่สั้นไปเหรอ ซูซี่เธอลืมขนาดตัวของเขาไปหรือเปล่า
เปล่า ฉันกำลังทำแขนส่วนล่างอยู่นะ มันจะมีรูปทรงต่างออกไปนิดหน่อย
สุดยอดงั้นฉันต้องสเก็ตภาพและพับแขนอีกด้านให้เหมือนกัน
ไอเดียเยี่ยม งั้นมาทำครัวซองนี้ให้เสร็จก่อน อุ๊ย ฉันหมายถึงแขนน่ะ
มันหน้าตาเหมือนครัวซองจริงๆนะ ตรงเป๊ะเลย
<laughs> ขอบใจจ้ะแซมมี่ ทีนี้ก็เชื่อมสองชิ้นเข้าด้วยกัน และนี่ก็คือแขนทั้งข้าง
และเธอก็ปิดรอยต่อไว้แล้วด้วย
จากนั้นเราก็ติดแขนเข้ากับลำตัวนะ แซมมี่มาเร็วไม่งั้นเธอจะพลาดนะ
ทำได้เยี่ยมซูซี่ ฉันจะกดไลค์ให้เธอเดี๋ยวนี้เลยละกัน
<laughs> ยอดเยี่ยม ทุกคนพวกคุณช่วยกดไลค์ให้เราด้วยได้ไหม
เร็วเข้านะทุกคน บาร์ทได้ไป2แล้วนะ
บาร์ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์สง่าดีแล้ว แต่เราจะขาดอุปกรณ์ชิ้นโปรดของเขาไปไม่ได้
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอะไรไปนะ
มาดูนี่กันสิทุกคน นึกออกไหมว่าคืออะไร
แล้วตอนนี้ล่ะ โอ้สูหล่อเลื่อนไปแล้ว
ฉันมั่นใจว่าพวกคุณรู้แล้ว ต่อให้จะไม่เคยดูซิมสันเลยก็ตาม แต่พวกคุณต้องรู้จักชิ้นส่วนสเก็ตบอร์ดพวกนี้แน่ สเก็ตบอร์ดของบาร์ทเป็นสีเขียวนะ ดังนั้นมาใช้กระดาษลูกฟูกสีเขียวปิดตรงที่เหยียบกัน
ส่วน truck จะปิดทับด้วยกระดาษสีเทาทำตามเราได้เลย
เราจะติดกาว truck เข้ากับสเก็ตบอร์ดแต่ละฝั่งนะ แบบนี้เลย
คุณผู้หญิงพาหนะของคุณไปไหนโดยไม่มีล้อไม่ได้นะ
ขอบใจจ้า แต่ไม่ต้องใช้ประแจเลยก็ได้
โอ้ตื่นเต้นจังเธอเป็นแม่มดจริงๆด้วยซู
ทุกคนมาช่วยฉันและแซมมี่ทำสเก็ตบอร์ดให้เสร็จกันเถอะ
ฉันเกิดมาเพื่อสเก็ตบอร์ด
แซมมี่เรามาทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนดีไหม
โอ้ลืมตัวไปหน่อยไปพร้อมกับบาร์ท ซิมป์สันแล้วร่วมเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกกับเขากันเถอะ
โอ้ยแซมมี่ ตรงนี้รกไปหมดแล้ว
ฉันเปล่าซะหน่อย
แซมมี่กลับมานะ เธอต้องช่วยฉันทำความสะอาดก่อนสิ
ฝันไปเหอะ
ท่าทางเธอจะกลืนวิญญาณของบาร์ท ซิมป์สันเข้าไปจนกลายเป็นเขาแล้วสินะ
ก็ใช่สิไอ้คารัมบะ
ฉันบอกเธอแล้วนะ เอาแซมมี่ของฉันคืนมา ทุกคนพวกคุณชอบงานประดิษฐ์นี้ไหม กดไลค์ให้เรา และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
บาร์และฉันดีใจที่ได้เจอพวกคุณทุกคนนะ ไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้